เสร็จแล้วครับ กับข้าวมื้อเย็นเรา ผัดกะเพราปลากระป๋อง กับไข่ตุ๋นอร่อยอร่อยครับ ครับเพื่อนๆกินข้าวด้วยกันนะครับ ไข่ตุ๋นครับกับ กะเพราปลากระป๋องอร่อยอร่อย แซ่บ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยอดวิวปังๆกันทุกคนนะครับกินข้าวด้วยกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ แซ่บๆครับ ผัดกะเพราปลากระป๋องกับไข่ตุ๋นครับ